คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ทุกโซนเลย เหมือนพี่มาชมรถด้วยตนเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก crossover SUV แบบนู้นนะฮะไม่น้อยๆทั้งนั้นนะครับหรือจะเป็นเก๋งใหญ่แบบนี้นะฮะนี่ทุกคันเลยนะครับที่จอดอยู่ทุกโซนในเพชรยนต์นะฮะที่สาขาหนึ่งก็จะเป็นโซน A โซน B โซน C นะครับที่เป็นรถครอบครัว รถกระบะนะฮะหรือจะเป็นรถเล็กอย่างรถเก๋งพวก Camry พวก Mazda 2นะฮะนิสสันอเมร่านิสสันนาวาร่ามีหมด แล้วก็พาชแวบไปชมที่โซนช่างนิดนึง พี่คนไหนสนใจนะครับ นอนอยู่บ้านได้เลยนะฮะมาชมคลิปนี้เหมือนมาชมรถด้วยตนเองนะฮะผมนะครับพาดูทุกจุดในเพชรยนต์ที่อยู่สาขาหนึ่งนะครับใครสนใจคันไหนจิ้มได้ เลือกชมได้นะครับ สนใจ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรยนต์รถมือ2เกรด A นะครับผมวันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์นะฮะจะพาทัวร์พาชมเหมือนพี่มาชมรถด้วยตนเองอีกเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์จะพาชมทุกโซน ก่อนหน้านี้เคยมีนะฮะทำคลิปแบบนี้ไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้ในเรื่องของนะครับความสนใจที่ดีมากๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันนะฮะมีทั้งพวกนะฮะรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งไซส์ S M L นะฮะเก๋งพรีเมียม รวมถึงนะครับรถกระบะรถ PPV ที่เป็นรถครอบครัวแล้วก็ SUV แบบทางนู้นคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมจะมาถ่ายอัปเดตให้นะครับว่ารถที่เพชรยนต์เนี่ยนะครับมีโซนไหนและรถรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับทุกคันเลยนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้ทุกคันเลยนะครับถึงโซนช่างด้วยนะครับเหมือนพาชมด้วยตนเองเหมือนพี่มารับชมที่บริษัทเพชรยนต์เลย แต่ว่าทั้งที่พี่นอนอยู่บ้านและดูคลิปผมนะครับผมก็ใครที่มองหาอยู่นะครับก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายนะครับบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีนะครับผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota นะครับโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผม 0825713369 นะครับ add ไลน์ PARNPI 1992 นะฮะคลิปนี้พิเศษเลยนะครับเดี๋ยวจะพาชมทุกโซนที่อยู่ในบริษัทเพชรยนต์นะครับเริ่มตั้งแต่โซน A ตรงนี้นะฮะเหมือนพี่มาชมรถด้วยตนเองเลยนะเหมือนพี่ไม่ได้มานะครับแบบเรานอนอยู่บ้านนะพี่แล้วเราได้เข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะครับและรถเพชรยนต์เนี่ยมีเยอะมากผมบอกให้นะครับมีมากกว่า 400 คันโซนที่ผมจะถ่ายให้พี่รับชมเนี่ยจะเป็นโซนที่พร้อมใช้พร้อมเอารถพร้อมใช้พร้อมขายแล้วแต่จะมีโซนรถเข้าใหม่อีกนะครับที่อยู่ด้านหลังใครที่กำลังหาอยู่นะฮะสามารถติดต่อหาผมได้นะครับบอกว่าอยากสนใจคันนู้นบางทีนะฮะบางรุ่นตัวรถที่พี่อยากได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้หรอกแต่ถามว่ามันมีไหมมันมีนะฮะของเรามีโซนจอดรถเข้าใหม่มีสาขา 2 อีกนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตสาขา1นะครับรถโซนพร้อมใช้ นะครับทั้งโซน A B C แล้วก็โซนช่างให้ดูทุกคันเลยนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันแล้วก็เร็วๆนะครับเริ่มคันแรกครับเป็นตัว Corolla Cross ตัวนี้เบนซินล้วนนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 40,000นะครับผมราคา 699 เท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 นะครับ 11,000 นิดๆ 11,000 ปลาย ทะเบียน 1924 ได้เป็นสีดำเป็นตัว Corolla Cross และปีใหม่ด้วยปี 23 นะฮะปี 23 ไมล์ 40,000 สนใจนะครับติดต่อมานะครับคันนี้ Corolla Cross เช่นกันครับพี่แต่เป็นตัวไฮบริดตัวท็อปนะฮะไฮบริด Premium Smart นะครับ ขออภัยไฮบริด Premium Safety นะฮะตัวท็อปสุดเลยนะครับ789ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 นะฮะแล้วก็ได้เลขไมล์ที่ 74,000 ปี 20 นะครับส่วนคันนี้นะครับ Mazda แดง Mazda 2นะฮะตัวเล็กนะฮะน้องตัวเล็กคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะฮะไมล์ 80,000 ปี 21 นะครับคันนี้ Mazda 2 นะครับสีแดงด้วยนะครับไมล์ 80,000 ปี 21 นะออกขออภัยไมล์ 50,000 นะครับน้องตัวเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Yaris นะฮะ5ประตูแฮชแบ็กที่สำคัญเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปปี 22 นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อวานลูกค้ามาดู 22 ไมล์ 30,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ปลายนะครับตัวท็อปด้วยนะครับไมล์ 30,000 นะฮะสีเทาดำ Corolla Cross อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นไฮบริด Premium Safety เหมือนกันท็อปสุดเหมือนกันนะครับ Toyota Safety Sense มาครบเซตนะฮะคันนี้ปี 20 นะครับไมล์ 100,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 นะฮะ 12,000 นะครับรับคันนี้ไปใช้งานนะฮะส่วนคันนี้นะครับ CRV 7 ที่นั่งนะฮะเป็น SUV ที่ของค่าย Honda ค่ายพี่ใหญ่เรานะครับก็ถ้าเปรียบเทียบจริงเครื่องยนต์มัน 2.4 อะเนาะเปรียบเทียบพอๆกับ Fortuner กับทาง Mu X ได้เลยนะครับตัวนี้ทะเบียน 3963 สวยด้วยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ไปครับพี่คันนี้ปี 2021 ไมล์ 100,000นะฮะได้เป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่าย ด้านหลัง 2 คันครับจะเป็นตัว CHR ทั้งคู่ CHR คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปเป็นตัว High นะคันนี้จะเป็นตัวรองเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันให้ดูด้วยนะครับปี 18 ครับไมล์ 120,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับได้เป็นไฮบริด High ตัวท็อปมี Toyota Safety Sense โครงสร้าง TNGA เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของความแตกต่างตัวนี้จะไม่มีความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense เข้ามา แต่เป็นตัว Mid ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เหมือนกัน ราคาจะถูกกว่าคันเมื่อกี้อยู่ประมาณ 10,000เนาะราคาคันนี้อยู่ที่ 539 คันนู้น 549 ปี 18 เหมือนกัน คันนี้ไมล์ 150,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 ถูกผ่อนถูกกว่าคันนู้นอ่ะประมาณ 200 นะครับ ส่วนคันนี้ครับน้องเล็กแต่หน้าใหม่นะครับ Yaris Ativ เครื่องยนต์ 1.2 Premium Luxury นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ มีในเรื่องของเรดาร์ด้านบนมาให้ 2 จุดนะครับ ไมล์ 32,000มาขออภัย 36,000 ปี 23 ราคาอยู่ที่ 549,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เช่นกันนะครับ ราคาพอๆกันเลยนะ 3 คัน 4 คันเนี้ย3คันเนี้ยนะครับ น้องเล็กอีก 1 คันครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเหมือนกัน สีเทาดำ Yaris นะฮะ5ประตูนะครับ2 1.5 1.2 Sport Premium นะครับ 459 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 นิดๆนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับ เลขไมล์เนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่ที่ 54,000 โลปี 22 นะฮะ 54,000 โลปี 22 นะฮะตัวนี้พี่ใหญ่เลยนะครับ Innova ครับ Innova คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะฮะ 9,000 ปลายถึง 10,000 2.0 รุ่น G ปี 18 นะฮะ 2.0 รุ่น G ปี 18 ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะสามารถขับโบขับแก๊ปได้อยู่นะครับแล้วก็ทะเบียนสวยด้วย 4814 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 นะ CRV คันนี้นะครับบอกเลยผ่อนถูกที่สุดในเพชรยนต์ละนะฮะถูกที่สุดในท้องตลาดด้วยซ้ำฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะครับ 11,000 ประมาณนี้ 10,000 ถึง 11,000 นะฮะราคาดีอยู่ที่ 629,000 เองนะครับโอ้ปรับลงแล้วด้วยเหลือ 619 นะฮะเลขไมล์140,000ปี 18 619 นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 ไปนะครับ 10,000 ไม่ถึง 11,000 นะฮะสนใจติดต่อมาทะเบียน 271 นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ 3 คันนี้นะครับเรียงรายกันอยู่ คันนี้เป็นตัว Corolla Altis ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,500 ประมาณนี้นะปี 19 ไมล์103,000 ปี 19 เนาะแล้วก็ราคา 489 ส่วนคันนี้ท็อปสุดเลยสีแดงหลังคาสีดำ CHR ปี 20 นะฮะเมื่อกี้มีปี 18 คันนี้ปี 20 ไมล์ 90,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะครับได้เป็นสีแดงหลังคาดำแบบนี้ ส่วนคันนี้ครับ CRV นะฮะ CRV สีดำเป็นรถ 5 ที่นั่งได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น เรามีทั้ง 5 และ 7 นะฮะพื้นที่ ใช้สอยเพิ่มขึ้นนะครับ 779 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 13,000 ปลายนะครับประมาณนี้นะครับก็เหลือ 3 คันด้านหน้านะครับเป็นรถเล็กนะครับตัวนี้จะเป็นตัว X Urban นะฮะ Yaris X Urban นะเป็นรุ่นพิเศษนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 ประมาณ 8,000 ขออภัยคันนี้เป็นตัว Entry ครับเป็นตัวปี 2022 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับส่วนคันนี้ Vios นะครับตัวนี้ตัวรองตัวมิดนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 เท่านั้นนะฮะ3คันนี้ผ่อนถูกๆเลยนะครับแล้วก็มีนะครับโซนนี้ตรงนี้นะมันจะเป็นโซน A อยู่นะครับตัวนี้ก็ท็อปสุดเหมือนกันฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 8,000 ประมาณนี้นะครับราคาอยู่ที่ 449,000 นะครับสเกิร์ตมีมาให้รอบคันเจ้าของเดิมเข้าใจดีมากนะครับเลขไมล์ก็หลักหมื่นนะฮะเลขไมล์ 90,000 กิโลปี 21 นะฮะได้ตัวท็อปสนใจทักมาฟรีดาวน์ผ่อนมา 7-8,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 5,000 ประมาณนี้นะครับ319 310 ราคานะครับแล้วก็คันนี้นะครับ CX3 CX ขออภัย CX นะครับ CX3 นะฮะเป็นตัว Mazda CX3 นะครับ 2.0 เบสพัทเลขไมล์ 76,000 โล 529 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับคันนี้นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 คอสนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 นะครับหมื่น 11,000 หมื่นเกือบถึง 11,000 ได้เป็นสีขาวมุกตัวนี้เบนซินล้วน ด้านหลังเป็นไฮบริดนะฮะคอสตัวนี้จะเป็นตัวรองตัวเริ่มเลยดีกว่ามั้งเนาะตัวเริ่มนะ679 679ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 2344 ทะเบียนนี้นะครับ แล้วก็ปี 21 ไมล์อยู่ที่100,000คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับ 1.8 มิตร ผ่อน 8,000 ปลายถึง 9,000 นะ ตัวนี้นะครับ CHR นะครับ แล้วก็มาโซนเก๋งกันบ้าง โซนรถเก๋ง นะฮะ โซนรถเก๋งเนี่ยจะมี Honda Accord แล้วก็มีทั้ง Toyota Camry นะครับ จอดอยู่นี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับนี่มีทั้ง Benz E Coupe นะฮะถ้าเป็น Accord เนี่ยคันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณนะฮะดูนะครับ14,000นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลย Hybrid Tech นะครับไมล์100,000ปี 19 สีบรอนซ์เงิน ส่วนคันนี้นะครับถ้าเป็นสีดำ Camry นะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดเป็นตัวเบนซิน 2.5 ตัว G นะครับแล้วก็มีเบนซ์ E Coupe แบบนี้นะครับ 899 ใครสนใจคันนี้อยากทักสอบถามราคาส่วนตัวทักมาได้นะครับคันนี้ 2.5 รุ่น G ครับ ราคา 799 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 นะครับ 14,000 นะสำหรับตัวนี้ 2.5 รุ่น G ปี 19 ไมล์120,000มีซันรูฟให้นะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมฮะ Honda Accord ครับ ตัวนี้เป็นตัว รองท็อปนะฮะ เป็นตัวรองท็อปนะฮะ เป็น Accord Hybrid ธรรมดานะครับสองคันนี้เลยนะครับ ราคาใกล้เคียงกัน คันนี้จะแพงกว่านิดนึงเพราะว่าไมล์น้อย ไมล์อยู่ที่ 63,000 โลปี 19 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ปลายนะครับ ส่วนสีขาวนี้นะครับ คันนี้นะฮะ ไมล์อยู่ที่ 95,000 โลปี 19 นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 นะฮะ 14,000 นิดๆนะฮะ อันนี้ 14,000 ปลาย 14,500 ประมาณนี้นะครับ แพงกว่ากันอยู่ประมาณ 30,000 นะ 20,000 คันนี้ 879 คันขาว 859 นะครับไฮบริดนะครับ ตัวนี้ตัวรองนะฮะ 859 ปี 19 ไมล์70,000 นะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ปลายนะครับ ส่วนคันนี้ 2.0 รุ่น G ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนะครับเป็นตัว 1.5 เทอร์โบนะฮะ Accord 1.5 นะฮะ เป็นตัวเทอร์โบ EL นะครับ ผ่อนประมาณ 13,000 ปลายนะฮะ Camry สีขาวนี้เช่นกันนะ ดูจากล้อแม็กแล้วนะครับ น่าจะเป็น 2.0 รุ่น G นะฮะ2 อ๋อขออภัย 2.5 สปอร์ตครับ 939 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000นะครับ ปี 22 ไมล์110,000นะครับ แล้วก็มี Camry ตัวนี้ครับ นี่เห็นไหม อัปเดตให้ทุกโซนนะครับ ก็ถ้าเป็น Camry ก็จะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ปลายนะฮะถึง 15,000 แล้วก็จะมีในเรื่องของอันติแบบนี้ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับผ่อนประมาณ 8,000 ปลาย 9,000 นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ก็จะมี Camry เห็นไหมจอดเรียงรายกันอยู่นี้นะฮะ Camry ทั้งนั้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอันติที่ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ 8,000 ปลาย 8,700 ประมาณเนี้ยแล้วก็ Camry นะครับผ่อนประมาณ 12,000 ขึ้นนะครับ อย่างตัวเบนซินเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 11,000 ถึง 12,000นะครับถ้าเป็นตัวไฮบริดก็ประมาณ 14,000 ถึง 15,000นะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นตัว Civic นะฮะ Civic ตัว 1.8 EL นะครับ เป็นตัว FC นะพี่นะ ไมล์ 47,000 ปี 20 629 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 นะครับ ได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ Vios ก็ผ่อนอยู่ที่ 5,000 6,000 นะครับ เห็นไหมส่วนตัวเนี้ยผมอยากจะนำเสนอเลยนะฮะ คันนี้อยู่ที่ 300,000 กว่าบาท เป็นปีลึกอยู่นะ ปีลึกแต่ราคาดีนะครับ ปี 13 จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ 389 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ประมาณเนี้ยนะครับ ได้เป็น Accord นะฮะ ได้เป็น Accord ปี 10 13 ไมล์140,000สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย คันนี้น่าใช้นะครับ คันนี้น่าใช้นะฮะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Mazda 2 ที่เป็นสีแดงนะครับ คันแรกก็มีมาแล้ว คันนี้ 329ฟรีดาวน์ผ่อน 7 6,000 ประมาณนี้ 5,000 กว่านะครับ คันนี้ 259 ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 เลยเนี่ยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 4,000 นะฮะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามมาได้ คันนี้ติดจองไปเมื่อวานนะครับ ราคาดีด้วยนะฮะ แต่งมาครบเซตเลยนะครับ แล้วก็มีอัลติสนะฮะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ Civic นะฮะ เช่นกันคันนี้ด้วยนะฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็ยาริสพวกนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาท มาด้า2นะฮะ มีครบนะฮะ ใครที่มองหาอยู่นะฮะ นี่ เดี๋ยวไปไวๆเลยนะพี่ เดี๋ยวไปไวๆนะครับนี่มาด้า2 Jazz Jazz เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นะครับ ตัว Honda Jazz นะครับ แล้วก็มี a t i v ตัวโฉมเก่าหน่อยตัว S นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับ แล้วก็เนี่ยหน้าใหม่ครับยาริสหน้าใหม่นะครับ เป็นตัวหน้าแบบหน้าใหม่ล่าสุดเลยนี่ฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 กว่า ประมาณ 8,000 กว่านะครับ เป็นหน้าใหม่แบบนี้นะครับ คันนี้ใช้งาน บอกเลยนะยาริสนะฮะของเราเนี่ยมีไมล์หลักหมื่นทั้งนั้น ไมล์แสนหนึ่งมีไม่กี่คันนะครับ ไมล์แสนมีไม่กี่คัน แล้วก็มีแคมรี่โฉมนี้นะครับโฉมปี 17 นะฮะ ปี 17โฉมเนี่ยก็มีเยอะเลยนะ มีเยอะ ใครสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฝ่ายช่างนะครับ ฝ่ายช่างฝ่าย maintenance พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถเข้าใหม่ เราจะเอามาชงแถวนี้แหละครับพี่นะครับ เมื่อกี้โซน B มาแล้ว AB แล้ว ตอนนี้มาช่างนะครับ ทางช่างเนี่ยก็จะมีนะครับ ตอนนี้เขายังไม่เริ่มงานกันนะฮะ ก็จะมีฝ่ายช่างมาแล้วเริ่ม service ตรงนี้ รถเข้าใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ จอดตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็มี service การล้างล้อล้างอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มีกระบะฟรีดาวน์นะครับ ตัวเตี้ยผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะฮะ ใครสนใจติดต่อหาผมนะ โทรมาที่ 082 571 3369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับ นี่ฮะ กระบะทั้งตัวเตี้ยทั้งตัวยกสูง ถ้าเป็นตัวเตี้ย cab นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 นะมีนิสสันนาวาร่าด้วยนะ Black Edition มีหมดนะครับ แล้วก็มีมิอีซูนะฮะอีซูดีแม็กแบบนู้นก็เป็นเกรด Z ที่เป็นสีขาว ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพวกนิสสันซะส่วนใหญ่ คันนี้ cab Black Edition นะครับ แล้วก็นุ่น Caliber cab นะฮะ นี่ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 คันนี้ 4 ประตูฟรีดาวน์ผ่อนมัน 7,000 เท่านั้นนะครับ ราคา 449 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น รีโวยกสูงฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ปี 19 อะไรประมาณนี้นะปี 19 20 เนี่ยฮะมีแคลิบอยให้แบบนี้นะครับใครหาอยู่นะฮะก็สามารถเข้ามาจัดได้นะครับพาชมรถเหมือนมาชมด้วยตนเองนะฮะในคลิปนี้นะฮะพาชมหมดนะฮะนี่ แล้วก็มามี Isuzu D-Max ปี 12 ขึ้นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มขออภัยนะ Isuzu Mu X นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 นะฮะนี่เห็นไหม เยอะมาก Isuzu เรามีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของนะฮะ Toyota Fortuner นะครับที่จอดอยู่โซนนี้นะฮะนี่ เห็นไหม นะฮะมีอยู่ประมาณ 5-6 คันนะครับและที่เหลือก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 พี่คนไหนนะครับที่หารถไปใช้งานสักคันติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับถ้าเป็น Fortuner เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 14,000 นะครับแต่ถ้าเป็น Mu X ผ่อนเริ่มต้น 11,000 12,000 ประมาณนี้ใครสนใจคันไหนสามารถติดต่อหาผมโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ นั่นแหละผมอัปเดตให้แล้วนะฮะหมดเลยทุกโซนนะครับนี่ร้อนๆนะฮะอากาศร้อนๆพี่ไม่ต้องมาดูรถด้วยตนเองดูคลิปนี้จบเหมือนมาดูรถที่เพชรยนต์นะฮะประจำวันที่นะครับวันนี้คือวันที่ 25 เมษายนโหโคตรร้อนเลยนะ 25 เมษายนเนี่ยนะครับใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานสักคันนะฮะนี่รถเตรียมปล่อยของเราจอดเรียงรายยาวมาเลยเห็นไหมนะฮะจนถึงหน้าเลยครับสุดเลยนะครับสุดหนุนตัวนู้นก็กำลังจะปล่อยแล้วสุดทางเลยนะครับก็เนี่ยคือรถเตรียมปล่อยเพชรยนต์เนี่ยปล่อยรถทีนึงวันละ 7-8 คันนะครับใครอยากได้นะสามารถติดต่อสอบถามโทรมาเบอร์ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสามารถนะครับคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยนะครับก็ใครสนใจคันไหนก็สามารถจิ้มแคปหน้าจอทักมาหาผมส่วนตัวได้ผมเป็นคนตอบแชทเองทุกแชททุกข้อความนะครับใครที่โทรหาผมผมเป็นคนรับสายด้วยนะครับสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะพลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ